ไร้วิวาห์ พาหนีอยู่กินอย่างลำบาก บ้านถาสถาพร อดีตพระเอกหลังเจอมรสุมชีวิตไร้คนเคียงข้าง จำใจขายสมบัติเพื่ออยู่กิน ออกมาเปิดใจเล่าเรื่องราวในชีวิตที่ผ่านมาแบบหมดเปลือกแล้ว สำหรับอดีตพระเอกรุ่นใหญ่ สถาพร นาควิไลโรจน์ เกี่ยวกับเส้นทางความรักร่วม 30 ปี ของภรรยาสาวสวยดีกรีนางงาม ที่จุดเริ่มต้นหนีตามกันมา พร้อมเล่าวิกฤตชีวิตครั้งใหญ่ถึงขั้นต้องขายบ้านขายรถ ถามว่าเรื่องความรักพี่ถาแต่งงานคบกับคุณนกมา 30 ปีแล้ว สถาพรได้ตอบว่าเกิน 31 ปีแล้ว แล้วสมัยก่อนความรักเปิดเผยไม่ค่อยได้ สถาพรได้ตอบว่าช่วงนั้นก็เปิดเผยพอได้ มันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ เราก็ไม่ค่อยชอบเก็บอะไรอยู่แล้ว เพราะความรักเป็นเรื่องสวยงาม ถามต่ออีกว่าแต่จะมีผลต่อความนิยมไหม สถาพรได้บอกว่าอย่างที่บอกว่าช่วงนั้นเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ เป็นช่วงที่เราผ่านช่วงพีคมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วตัวตนของเราไม่ใช่จะมาเหนียม แล้วคบกันได้ไม่นานหนีตามกันเลย สถาพรได้ตอบว่ามันเป็นการพูดคุยกันในเมื่อเราจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน มันก็ต้องมีกระบวนการ แต่ทั้งฝ่ายผมและภรรยาไม่ได้ติดที่จะมีพิธีรีตองอะไร เรียกว่าพาหนี แต่พาหนีในความหมายของผมคือบอกกล่าวทั้งฝ่ายเขาและฝ่ายผม ก็จะรู้แต่ว่าจะไม่ได้มีพิธี คือณเวลานั้นต่างคนต่างคิดว่ามันมีเยอะที่แต่งแล้วก็ต้องเลิกรากันไป อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะ ไม่ได้บอกว่าความคิดนี้คนนั้นคนนี้จะต้องมาคิดแบบนี้ เขาก็จะบอกว่าอย่าเลย เพราะถ้าเราไปไม่ถึงไหนเราก็จะอายเขา เพราะถ้ามีพิธีรีตองขึ้นมาก็จะเป็นข่าวประกาศให้ชาวบ้านรู้ เห็นว่าคบกันได้ปีกว่าๆตัดสินใจมีลูกเลย สถาพรบอกว่าตอนนั้นใกล้จะ 30 วันหนึ่งก็ปรึกษากันว่ามีลูกกันไหม เขาก็บอกได้สิมันไม่มีอะไรยุ่งยากเลย ในเมื่อมันมั่นใจกันแล้ว พอบอกว่ามีก็ปล่อย ก็ระยะสัก2 ปีถึงจะติด